อ่าแจ้งให้ท่านทราบวันนี้ก่อนนะครับนั่งจัดใจตะลุงลูกตุงหรือว่าปีไก่แดงนี่ เล่นนั่งกลอนหมุดโตนะครับ <laughs> กลอนหมุดโตคือไม่มีตำรา
คือปนี้ ที่จังนะทุกกันนะ เพราะว่าที่ทำใกล้ตัวไปอันแกจะเคลือบ
ครับ
แกจะเคลือบก้อนแล้วก็ แต่ว่าลุงซี่มันมันจะต่างหายเป็นที่แกมี
อ่าครับ
แต่เดี๋ยวนี้กันพอไปจ้างเองนี่แกบอกว่า จังไม่ต้องแก็บ ทำเรื่อยๆแต่ว่าหญ้าเคลือบก้อนต่อตา
อืม
ไอ้ลง ซี่จริงไปเลยไม่ต้องเคลือบนี่พอว่าดงนั่งตังรัดคือโจเด็ดกับตานแกให้เด็กมาตาม ตามเจ็ดตั้งแต่ พอก้าวไปห้าเลยก็ไปไหว้แกก็ ก็ตาม โน่ตามนี้กันแกก็บอกว่า อ่าแกมีรูปอยู่ตัวนึง แกจะปักตรงในห้องนอนแกนะแกว่าแกเจ๊กทุกคืน
อืม
แต่ว่าวันนี้ ก็ไปกับนั่งแล้ว ซึ่งพอตาว่า อ่าลูกก้อย มีนั่งวัวอยู่ปืนหนึ่ง เอาไม้ ว่าเอา แต่พอว่าแล้วนั่งเดี๋ยวกว่าป้านใจได้ไหมหรอ ว่าโอ้
ข่าวตั้งเลยนะ
เอามาอยู่จังเลวมัน
<laughs> สวัสดีครับพบกันแล้วครับกับรายการแตกแผงครับวันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านนั่งจัดใจที่อำเภอนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ก็ มีโอกาสได้มาแตกแผงกันนะครับวันนี้มาบอกกับแขกรับเชิญเลยครับนั่งจัดใจตะลุงตุงครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าถึงที่นี้เรามาเล่ในมุมของรูปนั่งจังไข่กันบ้างนี่ว่าครับว่าแกจ่ายรูปอะไรจ่ายรูปปั่นปือแล้วก็ แปรรูปนี้ ใส่ที่ต้องเป็นปันนี้นะครับ ให้พี่ไก่เล่าให้ฟังทั้งเล็กน้อยครับว่าแป้งนี้นี่กี่ปีได้แล้วพี่ไก่นี่แต่จ่ายอยู่รูปจุดนี้
แป้งนี้ประมาณสิบสองสิบสามปีเป็นแป้งลังอะไรก่อนหน้านี้เล่นอาทิบก
จำได้ไหมว่าจากไหนตอนนั้น
ตอนนั้นหนูมาที่บกจำไม่ได้เพราะซื้อในประตาด
อ๋อก็คือ ชื่อหยิบยอยเปี้ยนะไม่ใช่ว่าไปตั้งที่บ้านจังเหมือนวังนี้ตีนะ
ใช่ใช่ ใช่ไปซื้อร้านก็หม้อนั่นแต่ว่าในประตาดแต่ก็จะมีเป็นหีบใหญ่เลยนะไปเลือก
อ๋อ อ๋อ อืมน่าจะเป็นร้านเดียวผมได้เคยไปอะไรว่างั้นแต่ว่าแกจะสั่งมาตั้งแป้งเลยรูปถึงแกจะค่ายแยกตีตัวตรงตัวตีตัวตรงตัว
อ่าใช่ ใส่ในใส่ลังใส่ลังเก้า
ถึงพี่เคยเรื่องแรกที่พี่เคยเล่นเลยคือเรื่องอะไรจำได้ไหม
กว่าลิขิต
ว่าที่คิดนะ
อ่าในเกียงทรัก ลูกลูกใจเจ้า
ก็อาจารย์ณรงค์ นั่นคือเรื่องแรกถึงแต่สิบกว่าปีที่เล่นหนังมานี่จำได้ไหมว่าเล่นมากี่เรื่องเลย
จำไม่ได้
สิบเหลืองตึ้งมาเพื่อปน
ป่อน
ปนนะ เพราะมันจะมีปลีกย่อยเดี๋ยวเอาเหลืองนูมาทุ่มเหลืองนี้กันแล้วนะ
ใจใจเรื่องตร่มกันเลยก็เรื่อง นึกได้นึกเล่นกัน
ต้อง อ่าแจ้งให้ท่านทราบวันนี้ก่อนนะครับนั่งจัดใจตะลุงลูกตุงหรือว่าปีไก่แดงนี่ เล่นนั่งกลอนหมุดโตนะครับกลอนหมุดโตคือไม่มีตำราอ่าเล่นกันแบบนี้ว่าว่าไม่มีตำราคือนึกไปเล่นไปนึกไปเล่นไปนะต้นใหญ่นะพี่ไก่นะ
ใช่ มันก็ได้ แต่ว่า ยายจะลาจะรวย
อืม
เมื่อตกคืนมันก็ไม่ได้
เอาเลยครับ นี่เรามาแหล่แป้งบีไก่อันนี้ว่ากับว่าจะมีรูปอะไรแปลกๆตากันมั้งเริ่มจากรูปแรกก่อน นี่เทวดา นี่ตายผมตายไม่พิษกับเทวดารูปนี้นี่ผมเห็นมา ตั้งแต่ ไล่ยุคไล่ทำไมแล้วนั่นก็คือของนั่งซักเสรีสิน
น่าใช่ครับ
แต่ว่าใส่มาอยู่นี่ได้พลือนี่ครับ
ก็นึกชอบเอ็นบิดรักแกปักอยู่ไล่คืนแล้วนะก็ทีนี้ก็บังเอิญรูปนี้ไปอยู่ที่นั่งใจรูปเดิมมันมีอยู่เลยในแป้งนี้แต่มันรูปเล็กกว่านี้นั่งใจมาพอดีวันนั้นใจว่ามันอยากได้หรืออ่า เทวดา รูปในแป้งเนี้ย ก็บอกกันนั้นเล็กอะเล็กกับตัวนี้
โอ้แต่เป้งเทวดาเป้งนี่เป็นรูปของจังซุกใช่ไหมพี่ครับ
รูปกล้องจังตีบ
อ๋อ
มันตัวเล็กถึงก็ต้องโตใหม่ตับยาว
อืม
ทีนี้ก็อยากได้รูปนี้ไว้นอมด้วยก็ นั่งใจก็เอารูปนี้กลายมาเปลี่ยนกัน
โอ
ก็เลยก็ได้เปลี่ยนกันเนี่ย
้ รูปนี้ถ้าใครเคยซื้อซีดีของบริษัทไอคิวดีมีเดียนะครับเรื่องแก้วกำปลาก้องนั่งจัดใจตะลุงลูกตุงไปเล่ในตอนนั้นซึ่งไหนนั่งอย่างข้าวเหรอครับผมนะครับตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาใจค่อยว่าผันพลือ ในยุคนั้น รูปหรือที่ตัวนี้เป็นรูปที่ผมสะดุดตาที่สุด ในในตั้งแต่เสือนั่งในแท็บไอคิวมาไอ้บิ๊กไอ้ลาวว่าเป็นมากของรูปนี้ตะกี้บิ๊กไอ้
ก็ไปพบแบบมาในหน้าปกอาซีดีไม่รู้ว่าเป็นกล้องนั่งได้เลยคือก็กับแต่กลอนนั่นนะ
อ๋อ
กับกลอนร่องโมงก็แบบนั้นนะซึ่งไปเห็นรูปทีนี้นึกจอบตัวนิดเดียวนี้สองเส้นได้แต่ก็กำลังอีเปลี่ยนรูปอยู่อีเปลี่ยนจากอาร์บกนัวเปลี่ยนในใหญ่จากนี้แต่ก็ไม่ใจรู้รุนว่าก็ใจกี่เส้น
แต่คือไม่จะรู้ว่านัดว่าตายใหญ่ๆมันใหญ่ผลไหน
นั่นแหละไม่รู้ใหญ่เท่าไหนไปตามจังก็ก็ว่ารูปหยิบซี่มั่งไม่ถึงหยิบซี่นิ้วก็แต่ว่าจังปอบทุกก็
คือคนหน้านี้รู้จักกันคนละมากันนะทุก
น่าทุกกันไม่เคยรู้จักแต่ว่าคือเมียแกกันเป็นเป็นเป็นญาติกันแต่ว่าก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่ว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะทุกกันเป็นเพื่อนกับมือจริงแกก็ว่าเดี๋ยวแกป้าไปมีจังตัดรูปอยู่ไว้น้ำเย็นแต่ว่าก็ทีนี้ก็ตรงแบบไปให้ก่อนนะให้แกลองตัดมาเลยสักตัวแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปได้หรือก็ทีหลังก็ ไปให้แกที่บ้านก็เอาแบบหรือที่เนี่ยไปให้อยู่ไม่กี่วันก็แกว่าเสร็จแล้ว ก็เป็นตามแบบ
ก็คือตลับปัดเลยนี่ก็คือว่ามาปนีมาพี่เคย
จ่ายจ่ายอยู่บัดนี้มั้ง
รูปมันจำได้ไหมตอนนี้ตอนนั้นที่ไปตัดนั้นกี่บาท ราคา
ราคาจำไม่ได้ ไม่เคยไม่เคยตุราราคาคือพอเย้าเนี่ยก็คือเอาเนี่ยเมียอย่างดังแม่อย่างแรงว่าถือกล้องไม่เคยโตไม่เคยตามราคาเราเย้านี่
อืม
แต่กล้องมันนี่ เอ่อด้วยความที่เขาบอกว่าเครื่องมือหากินเรา
ใช่ใช่ครับ
อย่าไปโตถ้าโตโตขึ้น
อืม
แต่ก็ไม่เคยดูราเรื่องราคาก็เดี๋ยวแล้ว
แต่ว่านี่อันพูดถึงว่าน่าจะเป็นน่ะซุกมายุคนั้นคือแกเริ่มปรับปรุงเรื่องการจ่ายสีเลยนะเพราะว่าถ้าเป็นสีดำนี่แต่แรกคือโลกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ
คือปนี้ ที่จังนะทุกกันนะ เพราะว่าที่ทำใกล้ตัวไปยันแกจะเคลือบ
ครับ
แกจะเคลือบก้อนแล้วก็ แต่ว่าลุงซี่มันมันจะต่างหายเป็นที่เคมี
อ่าครับ
แต่เดี๋ยวนี้กันพอไปจ้างเองนี่แกบอกว่า จังไม่ต้องแคบ ทำเรื่อยๆแต่ว่าหญ้าเคลือบก้อนต่อตา
อืม
ไอ้ลง ซี่จริงไปเลยไม่ต้องเคลือบ เพราะว่าใช่ว่าเราเดินกับรูป ที่ว่าตัวเล็กๆกันนะ
อ่าใช่ใช่
พอมาแดงดึงซี่มันแตกแป๊กแป๊กแป๊ก
อ่า
ถึงนี้รูปที่ว่าปีแล้วกระจายหันมาค่อนข้างมากกระซี่ไม่แตกเลยไอ้บริเวณตรงนี้ไอ้ดิด เดี๋ยวมันต้องตบจอตบไรมันจะเอียนไป
อ่าอ่าใช่ครับแต่โคที่ไรเนี่ยคือมันมันธรรมชาติของมันอยู่เลยนะพี่ก้อยนะเสียดสี
จาง มันเจ็ดซี่กันธรรมดาแต่ว่าไอ้ซี่แตกกันไม่แตก ที่นี้ก็
เปลี่ยนเดียวกันนะครับ
เล่นโคกันอยู่หน้าปก
อ๋อ
อันนากามากัน ช่องรูปแต่ลักษณะของการตัดคือเนี่ยเรื่องนวดเรื่องเกลา
อืม
อ่า
แล้วก็ถ้าเทียบกับตัวนี้นะครับก็คือ อ่าจาดาหรือว่ามงกุฎของหรือตีนะครับ
ใช่
ก็จะเป็นคนละแบบกัน แต่ว่าการส่วนอื่นก็คือว่าก็ เหมือนกัน
อ่าว่าว่าไม้เท้าเพียงแต่ว่ามาเสริมพวกลายพวกได้
ใส่นกเข้าไป
อ่าลายปลา
การหรือซี่ตัวนี้ก็พูดถึงว่าปีไก่ก็เล่นไล่เหลืองมานี่ปีไก่ตัวนี้
ก็เล่นไล่เรื่องจะใจหรือที่นี่ตลอด
อืม หรือซี่นะ
บางเรื่องไม่ใจมี
กัดใส่ไป
ใจไปเพราะว่าวัดว่าที่บอกลาที่อยู่ได้ทุกสังคม
ใจใจ
แต่เราใจก็ไม่ได้ก็มา
นี่ตาตัวหมอผมตายไม่ปิดน่าจะเป็นรูปไหมนะครับกับแต่ว่าเราเคยชมในซีดีตอนนั้น
ในจีดีอ่าจีดีอันกล้องจังทุก
อ่า นี่ของอย่างไรเบียไกนี่
ไอ้นี่ไม่รู้กล้องจังเกียดไม่
อืม
แต่ได้มา จากโรงอาจารย์วี
นี่ มันรื้อแต่ได้ว่างั้น
ก็ รูปที่ว่าจะอยู่ปกอ่าช่วงนั้นนั้น หยอดมันนั่นเนี่ยนู่นเกล็ด
โอ้
เพราะว่ารูปอยู่มันรกรอ
ครับ
ถึงกับบ่นั่งว่างช่วงก้นเสียงดังแรกๆนะก็ต้องวันเอาไปเปิดแรก ก็ต้องลงนู่นเกล็ด เติบปลายยอดเยี่ยมทีนี้ก็ไม่รู้ทำปลือเลยถึงกันเอานั่งมาปะมาหันโดยต้นตัวแล้วไม่เคยจบ
ไม่ไม่จบนะ
แต่รูปอื่นไม่ปลือไหมรูปแล้วรูปได้แต่ว่ารูป อ่าครูต้องร่ำรู้ว่าอย่าให้หยอดกาด
นั่นนะ เอออย่าตัดโยชน์นะเรียกนะ
อ่าต้องเอิญไม่ปลื้อแต่อย่าให้หยอดกาดก็เลยเปลี่ยนแต่ไม่ตันได้เปลี่ยนเนี่ยอย่างเล่นอยู่บังเอิญจันวี่มาเล่นกลางบ้าน อันทบแม่กำนั้น ก็ไปเที่ยวที่โรงนั่งก็เห็นมันปักกันร่องตัว
อืม
ก็ว่าพอเออพ่อหมอรักรูปนะก็แกว่าเดี๋ยวมึงอย่าเว้ยเดี๋ยวพ่อหมอรูปนุ่ยว่ะ
อืม
เพราะว่าเยาตัวที่แกออกอยู่นี่
ครับ
แกว่าเดี๋ยวพ่อหมอรูปนุ่ยก็แกยกขึ้นไปตอดมา เนี่ยก็เป็นรูปเนี้ยก็เป็นรูปโก้ที่ว่าจอบมาตั้งแต่เด็กตรงนี้
กี่ปีได้พี่ก้อยรูปนี้ได้มา
เจ็ดแปดปีแหละกันเนี่ยได้ดังใจเลยแล้วก็คนที่ให้มากก็
ไอดอลเรากันนะนะ
วันแหละมัน
รูปหน้าบอสรูปนี้นะครับแต่ไม่บอกก็คงรู้ว่ากล้องปีซุกเจ้าเดิมนะครับ กล้องหน้าซุกรูปนี้มี
อ่า
อ่าความลังเหมือนเดิมมั้งพี่ก้อยในรูปนี้
ความลังก็คือไม่ความลังเลยแต่ว่า ข้อแกว่าเป็นนั่งแดง
หมายความว่า
คือนั่งนี่จะเป็นนั่งออกเรื่องเรื่องแก้มแก้ม
อ๋อ
เรื่องเรื่องแก้มแก้มแหละกลายเป็นนั่งปิ้วนั่งลืนลืน เนี่ยกว่าควายนี่จะเป็นนั่งลืน
อืม
แต่ก็แกก็ตัดมาให้เป็น
แต่คือไม่ได้กำหนดเปลี่ยนไปว่า
ไม่ได้กับเคยตั้มมาจุดอ่าที่ตัวร่องตัวรูป อาจจะพกกันไหม
ครับ
คือเคยเอามาตวงแล้วรูปรูปการ์ดนั่นนี่อ่ารูปอ่าแบบนี้ ก็ได้ตัดได้ไม่ใช่กี่ตัว สิบว่าตัวแต่ว่าแป้งนวลนะ ก็นึกเปลี่ยนรูป ก็ทีนี้พอตั้งไม่ก็ บอกว่ารูป การ์ดไม่สักตัวก่อน ก็แกตัดมาให้แต่ก็บอกว่าเรานั่งลื่น
อืม
ๆอ่าไม่รู้เขาเรียกเปลือนนะอ๋อนั่งลื่นๆหน้าหน้า
<laughs> นั่งลื่นๆ
แต่ก็นี่จ่ายมาจนว่านี่แต่แว่ง
แต่จุดเนียนก็คือมาปลอมหลือซี่นะพี่ก้อยนะ
มา
ลัง
ลั่งลั่งกันพี่ไม่ใจ
อ๋อนี่คือน้องแต่หลือซี่ละที่รูปนี้
น้องน้องคือจะตัดมาตามลำดับ
แต่ก่อนหน้านี้ใจรูปเคยอยู่พี่ก้อยตอนนั้น
กระดูกนัวรูปกระนานาเดบก
อ๋อ
แต่มันตรงเราเรา อกทิบอา ก็ออกไม่ใช่ออกปลอมกันนี่ ยกไอ้ตรงกันเลย
สายเตงรูปนี้นะครับแต่ก็เลยว่าเกาอย่างเตี้ยนะครับว่าพี่เคยได้มาปรือรูปนี้ ก้องจังไหนนี่ครับนี่อ่าพี่เคยนี่
รูปนี้ก็ไม่รู้จัง แต่ว่ามันมีที่มาว่าไปเล่นนั่งเหมือนก็รับไปเล่นวัดตรงเกลือ แต่นี่พอว่าดงนั่งตังรัดครึ่งโจเด็ดกับปตานแกให้เด็กมาตาม ตามเด็ดถึงกับ พอก้าวไปห้าเลยก็ไปไหว้แกแกก็บอกว่าแกมีรูปอยู่ตัวนึงจะปักอยู่ในห้องนอนแกนะแต่ว่าแกเจ๊กทุกคืน
อืม
แต่ว่าวันนี้ ก็ไปกับนั่งแล้ว
คือ คือไม่ใช่เคยรู้จักกันกันถ้าพูดถึงกับโบตานแกนี่
บตาน รู้จัก
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้นิดไรนะเคยรู้เคยก้าวไปว่านั่งอันใดไปเล่นโน้ตแรกในวัดแกถึงแกแกว่าอ่าก้อยไปกับนั่งแล้วเนี่ยว่าก้อยว่าเดี๋ยวแกไปยิบมา
ครับครับ
ถึงก็รับแล้วกันนี่ พอรับมา ป้ามาตีโรง
ครับ
รับมาป้ามาตีโรงเสร็จ อ่าพอเดี๋ยวแกใจเด็กตามมาลาว ว่าบันเปื้อบอกลองอืม แกว่าก็ไปแล้วตีโรง แต่ว่า มึงมาอิงตี
คือแต่บ้านก็ไม่ได้ตั้งยิงตั้งไรที่เออ
อิงมีนะแต่ว่าเราไม่ได้เชิญไรขึ้นตี
อ๋อ
ว่าอะไรผมต่ำเอ้ยอิงอย่างเลว ว่าแล้วมึงเชิญแหละไม่ ว่าไม่ตี พอจวงนั้นอยู่กับกากันอยู่ระหว่างบ้านหลังโกกับหลังนี้
อ่าครับ
พอไปบอกว่าตานบันนันก็มากาดไม่กันกาดไม่ได้ไม่กาดคือเชิญมาแล้วก็พออยู่ไม่เท่าใด มาบ้านได้สัก สามสี่วัน พอล่วงว่า ก็มาแล้วแต่ก็ลบไปแล้ว โตมาบอกว่าบันเปลือ ซึ่งแกว่ามึงเรียกเปลือว่าเรียกตาเตง แกว่าอันไม่จ่ายอันเลยแกว่ามาบอกเราว่า กูรุนตัววัดมันแล้ว
โอ้
เพราะฉะนั้นแกแกว่าต้องเรียกตัววัดก็เลยมานึกนึกแล่นะนั่งเราไล่ๆคนเรียกติดปาก
ใช่ใช่ใช่
ไอ้หนุ่ยไอ้เตงไอ้ไร
อ่า
แต่นี่โดยปกติคือช่วงเล่นนั้นการเล่นกันปกตินะ
ครับ
การทดดานาระว่างรูป แรงไอแรงนู้แรงนี้ปกติ แต่ถ้าไอกาไอ้บนไอ้ว่ายก็คือเรียกตัวเอง
ต้องต้องเอาตัวนำหน้านะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวเองนี่แกคนมีชีวิตจริง
ตัว อันที่ก็ได้ตำรูป
ๆอ่ารู้ว่ารู้เท่าว่าลี่ไว้อ่ะ
อนุสาวรีย์
อ่า
ก็ได้กวางจื้ออ๋อ
ก็เรียกตัว
ยอมรับก็เรียกตัว
ก็เรียกตัวเต็งพี่ถึงที่นี่พี่ก้อยพี่ก้อยเคยเล่าให้ฟังว่าแกขี้หน่อยใจกันลาวตัวเต็งตัวตัวเต็งรูปนี้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ปกติตัดเลยตัดเลย ต้องออกทุกที่แหละ อาจจะต้องมีการ ออกไปกันหน้าจอ แต่บังเอิญวันนั้นนั่งก็ก็เจ้าโรงไป
ครับ
พอนั่งเจ้าโรงไปเลยก็ ก็ก็ก็ เอาแป้งนี่กัน แล้วก็ป่ารูปก้องก้มา
อืม
รูปล็อกมาเจียตัว ซึ่งพอถึงเวลาตัดเลื่อยก็ เอารูปอื่นเนี่ยปักไว้หมด แต่ว่ารูปนี้ยังปักอยู่ว่าอยู่ว่ากันนะก็จังว่าไอ้ทำพิธี พอเครื่องเจิดเครื่องไรนะ ตั้งไอ้เด็กนี้เมียมือปีมันนั่งเล่นตัวรับอยู่นี่ นั่งดังเล่นก็บอกเดียวก็ตัวรับปลัดแล้วตั้งมัน มันตั้นเลย ตั้นเลยเลยวันจีมันก็เครื่องโมลูโกเล่มันว่าเลยก็เครื่องยุด พอเครื่องยุดได้แล้วมือตับมันเล่ ก็ไกลคนโรงกำจีไปที่ว่ายุวกันเลย
อืม
ถึงว่าโอ้ ไม่ได้เอาออกไป แต่แกว่าเราหนังอยู่ว่ายุวกันแต่ไม่เอาออกไปแต่แต่เหลือก็เอาออกง่าย ก็ยังไม่ยอมลาก็ต้อง เอาโดนนุ่ยออกไปกันกู
เพื่อนก็นะ
เปือนก็
ก็ รูปนี้นะ
อ่า แล้วนู่นหน่อยรวมนี่
อืม
อ่ามันเป็นนั่ง ไอ้นี่รูปมันแปลนจะวาดไปเองเหมือน
กระดาษซุกกันใช่ไหมครับนี่
นาทุกนาทุกเป็นคนตัดแต่แปลนจะวาด ใส่นั่งไปเหมือนนั้นรูปล็อกไล่ตัว
อืม
อ่าประมาณห้าตัว หน่วยเตงตองแก้ว อ่าเมือง ห้าตัวแต่ว่านั่งแก่ใจเป็นนั่งนั่งกว่าป้านั่งวัวกว่าป้า นั่งลูกวัว ลูกวัวก็แตงอีจนเลยก็ก้นแรงนานบอกว่าก้นลงง่ายเล็กก็ลำตากแดดแต่ความป้านั่งก็ตากไว้ก็เดินป้านไล่อ้นนะถึงพอตาว่า อ่าลูกเก้ย มีนั่งวัวอยู่ปื้นหนึ่ง เอาไม้ ว่าเอาแต่พอหวานเลยนั่งแบบกว่าป้าใจได้ไหมหรอ ว่าโอ้
ข่าวตั้งเลยนะ
ก็ว่าอยู่จังเลวมัน
<laughs>
ตึงอ่ะถ้าไปเอาที่อื่นไม่ยัดเฉยไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
อืม แต่นี่โผตาเราเองนี่นะ
ไอ้นี่ปอตาเองแกแกง่ายหรือแกถ้ากลัวไว้ใจไม่ได้แบบนั้นที่แกหวานบอกนั่งกว่าป้านะว่าอ๋อผมมาอยู่นานจังแล้วแต่ก็เดินป้านนะอ้างกันจากปีเดินอยู่
อ่าครับ
ตะกล้องจำว่านี่ ป้านไม่รู้กี่ลบไม่เห็น
อืม
แต่พอพอบอกอ่าเดินไปแล้ว กึ่งอยู่จริงแกก็ตากไว้ก็ดีใจไอ้ป้ามาเจน้ำ แล้วก็ดึงไม้
อืม
แล้วก็แตงปังปืด วาดเนี่ยวาดลงบนนั่ง
แต่เปลี่ยนนี้แต่ต้องอะไรเพื่อนๆก็ไกลๆกับก้องนั่งดูติบกันเนี่ยนะแต่พี่เคยวาดนี่นะแต่พูดถึง
เวอร์นั้นนึกได้นึกวาดไปเลยแต่นึกในแบบที่เราจอบ
อืม อ๋อ
ก็นั่งติบก็จอบก็นั่งใจยันก็จอบก็นั่งนู่นนั่งนี่ป่ามันร่มกัน
แต่นี่พูดถึงกับ <coughs> ช่องตัวนี้เวลาตัดน้อยคือต้องอกกลัวนะพี่เคยนะแต่เวลาอัน
จะออกแต่รูปนู้นเต็ง
อืม
นู่นนุ่ยก็ดังปีก็ออก
แต่ก็มีประวัติก็มีนั่นเป้นะช่วงตัวนี้แต่พูดถึงแรงนี่นะแต่ได้ไง
ก็ ก็โกกันนั้น
อืม
ตึงก้องบางสิ่งบางอย่างเราไม่ใช่ไม่ใช่ตรงเจ๊กตรงนั้น
ใช่
เรื่องเดียวว่าเราใจเราเราเรียกเราตุกกืน
ใช่ครับ
ก็เป็นตัวเป็นตนกัน
เรียกว่าแรงอธิษฐานนะครับตรงนั้น
ใช่
ตามเมืองรูปนี้นะครับแต่เล่ปิ้วเปิ้นนะครับก็อาจจะนึกถึง ไม่อาจารย์นรุงก็นั่งใจยันนะครับรูปนี้ ตัวนี้อันนี้รู้ว่าจะเป็นตัวไหมใช่ไหมพี่ไก่นี่
อ่าตัวไม้ตายล้านก็นั่งแหน่ดังไรพอดีนั่งมันเล่นนั่งช่วยๆตึงนั่งอีลุกคุกคลิกแบบนี้นายนั่งไล่ก้นจอบนั่งดีว่าไม่ไกลเรียบ
อ่า
แต่ถ้าให้จางตัดอันจางจะไม่ไกลตัดเพราะกลัวว่าเขาไม่พอใจ
อ่า
เอาไปแล้วแต่พูดถึงอัน หน้าใจนะเราเป็นนั่งดิบ
น่าใจน่าใจ
ก็เรียกว่านั่งเป็นนั่งเดี๋ยวเรามาตึงปึ้งแล้วก็แต่งปังปืนรอกแล้วตัดเลย มันนั่งไม่กล้าเลย
คือ มันมันมันจะแหลกครั้ง
ใช่
แหลกครั้งนะครับเพราะว่าผมก็พบมามากแล้วคือเขาบอกเลยครับว่าถ้าตัดรูปบล็อกกันถ้าดีต้องตัดนั่งหัวบานนะนะพี่ก้อยนะจะอยู่ครั้งแล้วก็จะอ่าอายุการใช้งานจะ ยาวนานว่านั่งหลงงาน ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าก้องจังใส่วัวซุกนะครับจังซุกวัวใส่รูปโคนี้นี่มาปลอมหรือซี่มาปลอมหน้าบทนี่มีไกนี่
รูปที่มาปลอมๆหน้าบท
แต่เลือดเจือนะตัวเล่นอยู่นานอย่างเรื่อยเลยโคนี้แต่ว่านานมากแล้วนะครับตามในปีไก่ได้แรงไปตั้งเล็กตอนหลือซี่เลยนะครับว่าใส่แต่รูปจังไข่นี่ ถึงรูปจังซุกก็จริง <coughs> แต่ว่าใส่บริเวณเสื้ออะไรซี่ไม่หลอกเลยเพราะว่าพี่ไก่ก็บอกเลยนะครับว่าแกให้ลงไหนนั่งเลยนะพี่ไก่นะ ให้ลงไหนนั่งเลย
เราการใจงานจริงๆอย่าความ แววความสวยงามถ้าเรามาเคลือบตีลังซี่มันลอยอยู่บน พอเราแดงกันแตก
นี่ก็เป็นสัจธรรมสิ่งหนึ่งนะครับเรามาให้ความสำคัญเรื่องของอันนี้ดีว่านะพี่ไก่นะเรื่อง
เรื่องการใจงานจริง
การใจอ่านจริงอันนี้ว่า
ว่าเราโจ้เงาไม่ได้เราไม่ได้มาโจ้
ใช่ครับ
ตัวจริงๆ
ถึงตาแลแล้วนะครับนี่รูปกล้องช่างตัดรูปก็ยังใช้รูปช่างเหินนะครับนี่ <laughs> ตัดเองได้ต่างแป้งทำจริง นี่ไอ้จิงกลิงนะครับเราราชาเจ้าเมืองเมืองซองนะครับเรารู้จักกันในนามราชาจิงกลิง โคนี้ได้ผมตายไม่พิษกับจังเล็กนะ ได้มาปลือกับเตไปเตมาก้องโคนี้
อันนี้ไปเห็น โดยปกติเห็นอยู่ในก็จันวี
อ่าครับ
เห็นก็จันวีแต่แล้วก็ เหมือนบกอง นั่งกองกว่า แต่แกมาเล่นอยู่แถวๆบ้านนา ทีนี้ก็ไปเยี่ยมแกที่โรง ก็ไปเห็นเจ้าเมือง ตรงนี้อ๋อเหมือนก็จันวี
อืม
เอาไว้ผมอยากได้จัง ไม่รู้ก็ตัดน้อยรูปตัวนี้เออเดี๋ยวนะ นี่แกง่าย
อืม
ก็พอดีก็จวงนั้นมันแก่ปีใหม่แหละกันนะ
ครับ
ก็พอจวงไอ้เราหยิบไปตัวหยิบเกาตันว่าแล้วเปลี่ยนนั่งกันไปเล่นอยู่ที่จุฬาภรณ์ทีนี้ก็รับนั่งกองไปเล่นกวนเงินก็เราก็พอเล่นเจ็ดแก็บเลิกกันนะ
<laughs>
เลิกสัก ตรงนั้นนั่งอย่างเล่นตีร่องตีร่องเรื่อง
อ่าครับ
ก็เลิกเต็มตีร่องพอเจ็ดเลยก็เคลียร์ พอจ่ายเบียร์จ่ายได้เลยก็ขึ้นรถไปกวนเงิน แก็บไปไปที่โรงนั่งกอง ก็บอกไปตึงก็ แกก็เรียกลูกโก้แล้ว แกว่าโมนี่จัดใจมาดิ
อืม
แกก็ไปหนังเล่งกันเลย พอหนังเล่งกันตึงก็ พอเดี๋ยวก็แกว่าโมนี่ไปหยิบ รูปนั่งบนนู้นมาที ก็แกเอามาให้โดยที่แกก็ไม่รู้ว่าเราก็เล่นจุฬาภรณ์
โอ้
ตึงก็เอาไปตึงแกตรงให้แต่ไม่ทันแรงราคา แกว่า กองวันปีไหม
โอ้
<laughs>
คือตอนนั้นแกเลือกแล้วมาพี่ก็
นั่งเลิกพอเก็บเครื่อง
โอ้
แต่ก็อาจจะจ้างไปรอมานั่นคือ
แกยังจำได้
นั่นแหละตึงแกเอามาติดรถมา กันแกว่าตึงไม่รู้ว่านึกหรือนี่แหละจังว่าประจวบเหมาะ
โอ้
ความจริงอันอีตรังไงแกตัด
คือฝากสังแกนั้น
กับแก ฝากรังแต่ไม่รู้ว่าเขาตั้งที่จากไหน
อืม
แต่แกว่าไอ้ตีระลึกของควันปีไหม
แต่พูดถึงว่ากี่ปีได้นะพี่ไก่นี่แต่ อยู่มากับตัวลมนี้
จุดนี้จุดนี้ปีอาจ้ามาที่ปลานเลยพี่ดอก
ก็เล่นไล่เรื่องกันนะพี่ไก่นะรูปนี้
การเล่นไล่เรื่อง
อืมแต่ก็อยู่เมืองซ่องกันนะส่วนใหญ่นะเวลาเอออยู่เมืองเลย
อยู่เมืองเมืองตรอง
อืม
ก็จะจ่ายเป็นล็อก
อ่านะครับ
ออก เป็นล็อกมาเป็นล็อกรูปใหญ่จะจ่ายเจ้าเมืองตรงนี้
คนที่จะได้จ่ายเจ้าเมืองจิ้งกลิ่งโกนูนะครับกับพี่ไก่ก็จ่ายโกนี้โกนเนี่ยนะพี่ไก่นะ
จ่ายกูนี่กูนี่ก็จ่ายหมาก จ่ายหมากว่ากูนู้
อืม
ไอ้นี่อันเด็ดรังเหวอนั้นแบบของนางรุติบเราไม่มีตัวอย่างง่ายนะรังนะทุกบอกว่าตัดเจ้าเมืองล็อกไอ้ตะกูก็บอกหลักนาเจ้าเมือง อยู่แดงแดง
ยืนก้าควาย
ยืนก้าควายตื้อดาบบายกยอกออกนวดออกเลยบางคนเขาบอกไม่ได้ตรงแปลนเขาจะไม่จบแต่เราต้องนึกว่าเรานั่งเราต้องจ้างตัวของเราให้ได้
คือ character บทบาทนั้นบางที่ไม่ใจว่าพอรูปไม่ได้มาตามแบบเซ็ตเล่งเล่ไม่ออกเลยไม่ใจนะพี่ไก่นะวันนั้น
ใช่ พอเราพิจารณาปนี้แต่ว่านั่ง ดังแต่ละโรงนี่รูปล็อกแต่ละนั่งไม่เหมือนซึ่งนี่เราเป็นนั่งกันมาเลียต้องให้เป็นตัวของเราได้เจ้าเมืองเรารักในลักษณะแบบนั้นก็จริงแต่ไม่ตัดมาเหมือนที่เราคิด แต่พอเป็นแบบนี้ก็ตามเป็นตัวของเราเลยเราทำหรือนี่ให้บทบาทมันได้ให้อารมณ์มันได้
ก็ความอยากของหนังมันอยู่ตรงนี้ครับรูปหนังกัน เราอีเสือเปลี่ยนไหนเราอีตัดเปลี่ยนไหนก็ได้อย่างนั้นพี่ไก่
ใช่
แต่ว่าพอตัดมาแล้วปุ๊บอีเล่งเลยอันนี้ คือสิ่งที่สำคัญอ่าสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเราไปให้ความสำคัญกับ
<laughs>
ของที่เราเอามาแลง character ที่เรามาใส่ดีว่านะพี่ไก่นะ
ใช่ เรื่องรู้มันไม่ อย่าไปกังวลมาก นี่บอกว่ามาใจรูปนี้นะ เราก็ใช้อารมณ์ก็เราในแบบของเราได้เลยแต่ถ้าว่าเราเอา แบบ กล้องนั่งได้มาสักอย่างเราก็ต้องเรียนแบบเขานึกแต่เขา
เราก็นึกแต่เรา นึกแต่เขาก็ต้องทำให้เหมือนเขาอย่างเดียวอ่า
ใช่ ใช่ ซึ่งก็เคยมีเจ้าอ่าน เคยอ่าก็เคยแรงว่ารับนั่งน้องเออ รับนั่งนั้นมาในวันนั้น รับนั่งจากเทปดีวะว่าเป็นเพื่อกันเออมันเล่นตามเทปตั้งแต่เทปไม่ปิดแต่นี่บอกมาเล่นรถมาย่อยตามเทปปิดจากเทปก็กว้างรูทันที
เจ็บหลวน
เจ็บตรงนี้อารมณ์ต้องกังวลตัวเองเอาไว้วันไปในรูปแบบของตัวเองคำว่าปิดไม่มีแต่ถ้าเราไปย่อยเปือนนั้นปิดกรรมปิดทันที
อืม เอาครับต่อไปก็เรามาเล่นครอบครัวยักษ์กัน ยักษ์ช่องตัวนี้ก็เป็น อ่าของ
อย่าง
จังปีซุกนะครับ
จังจังทุก
ช่องตัวนี้นี่ความเป็นมามันนี่ก็มาปลอมๆโน่มาพี่ไก่ตอนนั้น
ก็ปลอมๆกันก็ไม่ได้จำกัดอะไรไว้ ว่าให้ตัดแบบไหนนะการในที่มีอยู่กับที่จะกำจัดเอาไว้ก็คือดืดซี่โคแล้วก็รูปล็อกรูปเบิร์นจะไม่ไกลแบบไหนก็ได้
แต่คือรูเบิร์ตนี่ก็คือว่าอิสระจังเลยนะพี่ไก่นะอิสระจัง
ใช่ใช่ แต่รูปไปได้ชัดทวนต้องหลักษณะการใช้รูปได้ตับมันมันสำคัญนะรูปบางตัวอ่อนจอยช่วยงามจริงแต่บ่ใช้ตับจะทวนไม่ได้
แต่พูดถึง
น้ำหนักมันตี
อืม
แต่ว่าเนี่ยจากการการใช้ตับรูปมันนะ วิธีการหน้าทุ่นกลาง พอเราตัดรูปเสร็จเราเรามาจับช่วงนี้ อ่าเราว่าแดงอยู่วันนี้ไม่ได้แล้ว
โอ
อ่าแล้วที่เราว่าอยู่ตรงนี้เราเช็คดูทันทีว่า
้
หมายตับเลี่ยมไม่ปลายหมายตับเลี่ยมตรงให้เป็นแนวดิ่งตรงก็คือ ไอ้ใจตามมันไอ้รูปไม่ตี
โอ้นี่ก็ความรู้ไหมลาวนะครับสำหรับ
ไม่ตีไม่ต้วง
คนที่ไปใส่รูปตับรูปนั่งเองนะครับ อ่าพยายามจับตรงกลางเลยว่าทำเปลือได้มันดิ่งลงรางนะ
อันนี้อ่ะเลย อ่าเล่เลยแนวเราให้อยู่ระดับไหนรูปมันเราไปช่วยโยน
เพราะเวลาเราปักก็คือว่ามันจะพอเราปักปุ๊บมันก็จะเทไปตามหมายตับเนี่ยนะพี่ก้อยนะ
มันมันจะตี
อีกอมมีอะไรก็คือว่ามันอยู่แต่ว่าเรา เอียมันอยู่อยู่ในลักษณะไหนนะ
บางรูปเราปัก ปั๊บอันนี้ ลม
อ
หลังตีหลังรูปอยากไปลั่งใช่แต่ถ้าว่าไม่ตับเราห้าจุด
ืม อืม
ตรงนี้ได้แล้วปั๊บ ได้ตับตามนี้แล้วไม่มีลมไม่มีตีแล้วเดินหาย
ซึ่งนี่มีคนตรงที่อะไรเราใส่หยักไม่ใส่ไอ ไปนู่นเลยพี่ก้อย
แต่เล็กใช่รอด เพิ่งนี่
อืม
มันไม่กบโจ
โอ้
มันไม่กบโจแต่เหลือตึงตัดออก
เนี่ยครับสิ่งเด สิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วเนี่ยครับแต่ว่า ไหนนั่งตรงเรียนรู้นะครับต้องเรียนรู้เพราะว่ารูปที่เราใจถูกขึ้นนี่ ให้จังมาตั้มอย่างเดียวนี่ก็ไม่ได้นะพี่ก้อยนะนอกจากตัวไหนนั่งแต่ว่าอีมาวิเคราะห์ได้ว่ารูปนี้มันนั้นตรงไหนไรบันปรือ
ใช่ เราต้องแลรูปกันแล้วแต่ว่านะนั่งตรงหน้า
อ่า อืม
เรื่องนี้นั่งมันคนกลางหน้าแต่ถ้านั่งบางกันใจรอดได้
อ่า อืม
ก็ตั้งแต่เล่นนั่งมาโรยต้องมาเลยเพื่อน
จอไปต้องนี่นะ
จบไปพอตัดก็แล้วมันไม่ลงไม่ลงเลย บางทีก็เคยตำลืม ตำว่า
อย่าไปใส่ใจมันนะ
ไม่ได้ใจอะไรเล่นไปเลย
กะไม่เนี่ย
กาไม่พอวันถึงพอว่านั่งว่างดักปักเอาแล้ว
นานั่งใจยันเลยนี่นี่
<laughs> นี่เป็นมูกกันนะแต่ก่อนนั้นคือควายมันไปปิ้งว่าควาย
อ่า
มูกยาวๆแต่เหลือถึงกับพอว่าอันถึงมันควายมันล้นนะ
อืม
ลุงริงแกลิดเหมือนมูกรัน
มุกชันบน
มูกรัน
วายเปียกไก่ผุนแก้วนั่งใจยันนั้นใส่เตมาเตไปได้ลงเป็นได้ตัดไม้นั้นปันปลือไปไกตอนนั้น